สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaikhan Banthung เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ Kaikhan Banthung สิพาทุกๆคนมาเบิงแปลงหอมแปลงกระเทียมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปลูกมาได้ 13 มื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะ Kaikhan Banthung มาอัปเดตหอมกระเทียมเนาะค่ะ อายุ 13 วันเนาะค่ะเนาะ เมื่อช่วงคลิปที่แล้วนะ Kaikhan Banthung เองนะ พามาอัปเดตช่วง 1 สัปดาห์เนาะค่ะเนาะ นี่ก็ผ่านมาได้ นับจาก 1 สัปดาห์มานี่ก็บวกมาฮอดมื้อนี้ก็ได้เป็น 13 มื้อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ หอมกระเทียมอายุ 13 มื้อเด้อค่ะ เห็นแตกหน่อหลายแฮงแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ช่วงมื้อวานนี้เนาะค่ะ มื้อคริสต์มาสนะฝนตกแฮงเนาะ มันก็มีปัญหาอยู่กับหอมกระเทียมอยู่เนาะค่ะ ถ้าแม่นว่าฝนตกหนักๆขึ้นมาเนาะ มันก็สิชะงักไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างมาเบิ่งต้นข้าวโพดก่อนเนาะค่ะ นี่นะ อันนี้ต้นข้าวโพดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวโพดก็เริ่มแตกหน่อแล้วเนาะค่ะเนาะ แถวโซนนี้ก็สิเป็นข้าวโพด เป็นบักเขือ เป็นบักเขือเทศนี่แหละเนาะค่ะ ที่ Kaikhan Banthung ก็ถ่ายให้เบิ่งเมื่อคลิปที่แล้วนั่นเนาะ แต่ว่าหลักๆเลยนี่สิพามาเบิ่งหอมกระเทียมเนาะค่ะ นี่นะ แปลงหอมกระเทียมเนาะค่ะ อายุ 13 มื้อเนาะ ที่เห็นอยู่นั่นเนาะ เริ่มเขียวตาแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวอีก ถ้านับไปอีกประมาณ 1 สัปดาห์หรือบ่ก็สิ้นเดือนนี้เนาะ ก็สิเขียวขจีมากกว่านี้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่นะยังเขียวบ่แฮงเนาะค่ะ แต่ว่าพอแต่ฝนตกหนักๆ หว่างมื้อวานนี้ มื้อคริสต์มาสนะ ฝนตกหนักๆนะ มันก็สิมีปัญหาอยู่เนาะ มันสิเฮ็ดให้ชะงักการเจริญเติบโตของยอดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับหอมกระเทียมเนาะค่ะ คนปลูกน่ะสิฮู้ดีเนาะว่า โดนฝนหนักๆก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ พอแต่โดนฝนหนักๆขึ้นมานี่ก็สิชะงักการเจริญเติบโตสักพักหนึ่งอยู่คือกันเนาะ ฝนตกมื้อหนึ่งนี่บ่ได้รดน้ำอยู่ 3-4 มื้อพู้นละ เพราะว่าต้องรอให้ดินมันแห้งอีหลีน่ะ แห้งสักพักหนึ่งน่ะ บ่แม่นว่าแห้งคักแห้งแน่นะ จั่งค่อยสิรดน้ำต่อได้เนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นเทคนิคของคนปลูกหอมกระเทียมของบ้าน Kaikhan Banthung เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เล่าให้ฟังเนาะว่า หอมกระเทียมนี่บ่สามารถที่สิโดนฝนหนักๆได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นถึงมาปลูกช่วงหน้าแล้งกันเนาะค่ะเนาะ ปลูกหน้าแล้งซะส่วนใหญ่เนาะ พอตั้งแต่หน้าฝนมานะช่วงดำนาช่วงหยังนะเพิ่นก็ปลูกอยู่ ปลูกเอาพันธุ์มันน่ะ อันนั้นก็สิได้หัวน้อยๆเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะมันโดนฝนหลาย มันก็สิหัวบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นคำบอกเล่าของอ้ายเนาะค่ะเนาะ อ้ายเพิ่นเฮ็ดนาหอมนากระเทียมอยู่เนาะค่ะ อันนี้ก็นาของ Kaikhan Banthung นี่ล่ะค่ะ เฮาเฮ็ดนำกันเนาะ นี่เนาะ ฝั่งนี้ก็แม่นเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าที่เห็นแห้งๆอยู่นั่นน่ะเป็นแปลงของถั่วดินเนาะค่ะเนาะ ถั่วดินยังบ่ออกหน่อเลยเนาะค่ะ ทั้งเบิดนี่ก็สิเป็นหอมเป็นกระเทียมเนาะค่ะเนาะ อายุ 13 มื้อเนาะค่ะ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าหอมกระเทียมอายุ 13 มื้อเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาบอกทุกๆคนในเรื่องฝนฟ้าอากาศนำเนาะค่ะ สำหรับวิธีการดูแลหอมกระเทียมเนาะค่ะเนาะ ว่าหอมกระเทียมนี่คือ Kaikhan Banthung บอกนั่นเนาะค่ะ ว่ามันบ่สามารถที่สิโดนฝนหนักๆได้เนาะค่ะเนาะ คือมื้อวานนี่วันคริสต์มาสนะ ฝนตกแฮงๆเนาะ บ้าน Kaikhan Banthung น่ะ มันเฮ็ดให้ดินแฉะไปเลยเนาะค่ะนี่นะ แล้วก็พอตั้งแต่ดินแฉะมากๆนี่ มันก็สิชะงักการเจริญเติบโตของใบของยอดเนาะค่ะเนาะ มันสิเฮ็ดให้หดลงน่ะ ส่วนยอดน่ะสิหดลงเนาะ ถ้าแม่นว่าโดนฝนหนักๆเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ จากนี้เป็นต้นไปอีกประมาณ 3 มื้อนะ สิบ่ได้หดหอมหดกระเทียมเนาะค่ะเนาะ เฮาสิรอให้ดินมันแห้งกว่านี้จักหน่อยเนาะค่ะ เฮาจั่งค่อยสิได้ให้น้ำอีกทีเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นเทคนิคในการดูแลหอมกระเทียมเนาะค่ะ ที่มาเล่าสู่กันฟังเนาะ อันนี้เป็นแปลงกระเทียมเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือกระเทียมเนาะค่ะเนาะ กระเทียมน่ะ Kaikhan Banthung บ่ได้ปลูกหลายดอกเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้ คือเว้าง่ายๆว่าเฮาก็เอาตามปริมาณพันธุ์ที่เฮามีอยู่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็มันมีพันธุ์น้อย เฮาก็ปลูกน้อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหนักๆเลยนี่ก็สิเป็นหอมแดงเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นหอมแดงเนาะค่ะเนาะ กระเทียมก็มีอยู่หั้งบ่หลายเนาะค่ะเนาะ อันนี้กระเทียมเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะไกลๆนะ ส่วนใหญ่สิเป็นหอมแดงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung สิพาย่างเบิ่งกระท่อมน้อยหลังนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เริ่มปรับปรุงแล้วเนาะค่ะ เริ่มเอาดินเอาหยังมาใส่แล้วเนาะค่ะ นี่นะ สำหรับ เถียงนาน้อย ปลูกหอมอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ นี่นะ เฮาเริ่มเอาดินมาใส่แล้วเนาะค่ะ อยู่ริมขอบสระเนาะ ด้วยโมเดลของเฮานี่ Kaikhan Banthung กะอยากจะเฮ็ดโคก หนอง นาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้แหละเนาะ เริ่มต้นเฮ็ดตั้งแต่ตอนนี้ล่ะ เริ่มต้นเฮ็ดเถียงนา เฮ็ดบ้านน้อยอยู่นี่เนาะค่ะ ริมขอบบ่อขอบสระเนาะ นี่นะ เฮาก็เริ่มเอาดินมาใส่แล้วเนาะค่ะ นี่นะ สำหรับเถียงนาหลังนี้เนาะค่ะเนาะ กะอนาคตก็สิเป็นบ้านนั่นล่ะค่ะ บ้านหลังหนึ่งนั่นล่ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เองนะ Kaikhan Banthung ก็มาอัปเดตหอมกระเทียมอายุ 13 มื้อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พามาย่างเบิ่งเถียงนาน้อยหลังนี้เนาะ เฮาก็เริ่มปรับปรุงแล้วเนาะค่ะ นี่นะ พู้นข้างหลังมองออกไปก็สิเป็นไร่หอมไร่กระเทียมเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ